ติดตามพื้นที่ฝนฟ้าคะนองในวันนี้ ติดตามพายุก่อตัว แนวโน้มสภาพอากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ก่อนไปติดตามรับชมรายละเอียด ขอขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่ง ให้กับช่องและคลิปของเรา อีกทั้งยังช่วยกดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ วันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ มาพบกับเตือนภัยพยากรณ์อากาศ ก่อนอื่นจะขอพาทุกท่านไปติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งมีใจความสำคัญดังนี้ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่ สิบสาม ลงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไว้ด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปค่ะ ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา และตอนบนของภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออก และภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุทัยธานี อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระยอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ปัตตานี และนราธิวาส โดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณประเทศจีนใต้ตอนบน ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อีกทั้งต้องเฝ้าจับตาในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น ข้อควรระวัง ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง ซึ่งต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามหย่อมความกดอากาศที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะพัฒนาตัวขึ้นอย่างความกดอากาศตามกำลังแรง และจะมีแนวโน้มพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่ มาร่วมติดตามไปพร้อมกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิป และร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เตือนภัยพยากรณ์อากาศ สวัสดีค่ะ